เฮียแม่งเปิดติ กูกลางอาณาเขตบ้าง เออ <laughs> แม่งพูดลิกะ <laughs> แตกมาแล้วเปิดติลิกะเพื่อน
ร้าน EBB Shop ร้านรับเติม Robux และบริการอีกพรึบ ไม่ว่าจะเป็นการกด gamepass กดผลต่างๆ มีบริการหลายแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น Anime Adventure Fruit Battleground Blox Fruits King Legacy All Star และอีกหลายๆ map สามารถสอบถามทางร้านได้ ไม่เพียงเท่านั้นยังจำหน่ายไก่ตันราคาถูก รวมถึงรับเติม Robux ราคาที่โคตรจะถูกใน 3 โลก สามารถไปใช้บริการร้าน EBB Shop ได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ อยู่กับผม NayKritTH และวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่ Roblox กันใน map ลืมชื่อ map แป๊บนึง <laughs> รู้สึกว่าจะอ่านว่า Cursed Arena อะไรสักอย่างนะครับผมก็จะเป็น map ที่เกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารนั่นเอง ผมหลายคนเพิ่งมาดูพี่นะครับ อาจจะไม่รู้ว่าพี่ก็เป็นหนึ่งในนักสายเวทเหมือนกันนะครับ นอกจากที่พี่จะเป็นโจรสลัดแล้วนะครับผมโอเค มา <laughs> เข้าเกมมากูเจอโกโจร่างเกรียน what the fuck นี่ครับพี่ก็แต่งตัวแบบโคตรเท่เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นรหัสAnime Adventure นะครับผมที่เอามาเล่นนะครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาโชว์ตึงให้น้องๆได้เห็น พี่จะมาตบไอ้เจ้า newbie นี่คนแรกเลยเอาหายละมาเพื่อนๆอันนี้ก็คือเราจะมาในโหมด1-1นะครับเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่าพี่ต้องมาอยู่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะ warp ไป1-1กับใครบางคนที่อยู่ในวงกับเรา มาครับ ขอตึงๆ เจอใครครับ โอ้โหไอเกมเนี้ยมันต้องบอกก่อนว่ามันจะมีให้เลือกสายเวทของตัวละครนั้น ซึ่งผมเลือกเป็น ใครวะ พระเอกอะใครละชื่อยูจิเลือกเป็นยูจินะครับผมซึ่ง ulti เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นสุกุนะได้ บอกเลยว่าตึงเปรี้ยนะครับน้องๆเราสายบรวกเอ้ยเขาพิมพ์อะไรอะเขาพิมพ์อะไรอะ How are you doing today on defy everything what the fuck ไม่สนนะอุ้ยเขาใช้ยูตะนะเพื่อนๆเหมือนจะใช้ยูตะเนี่ยมันก็ตึงไปพี่ก็ตึงไปโอ้โหไม่โดนฮะน้องช็อตนี้ยังไงฮะพุ่งไปแล้วครับ ไม่โดนฮะ พี่ตึงเกินพี่ตึงเกินผมลืมเปลี่ยนภาษาเอาชิบหายแล้ว เล่นไงเนี่ย อัดไปหนึ่งทีครับผมน้องๆแล้วก็ปามีดฮะต้องบอกก่อนว่า skill ค่อนข้างเล่นยากนะครับผม skill แรกคือการพุ่งนะครับ skill 2ก็คือการแบบว่าตี ตีอะไรวะตีกับที่นะครับผม โอ้โหไม่โดนนะ อุ้ยมันพุ่งไปพุ่งมานี่เกินไปพี่จะเกินไปหรือเปล่า ชึบเรียบร้อยอุ้ยไม่โดนเกม ก็ทำเกินไปนี่ไง โหเขาพุ่งว่ะแล้วผม dash หลบแล้วผมปามีดไงนี่ไงดีนะปาปากกระเป้าโอเคโอเคผมตามเขานะเหมือนผมจะกากกว่าเขา <laughs> เลือดผมเหลือน้อยกว่าเขาเขาฮิวได้มันเพื่อน ผมลืมไปเขาฮิวได้เว้ยเราต้องอย่าให้เขาฮิวฮะไม่งั้นร่วงแน่นอนโอ้โหโอ้โห คือไอยูตะครับยูตะมันจะเป็น อะไรที่โกงนะเพราะว่ามันมี skill heal นะครับผมน้องๆ โอ้โห เชี่ยกูแพ้แน่เลยว่ะเปิดมาตาแรกกูเสียหน้าเลยวะเนี่ยโอเคกลับไปครับ ต้องรีบไปนะไม่งั้นเขาฮิวไอ้นี่แม่งเล่นฮิวแม่งเล่นสายฮิว healing โบ พุ่งมาแล้วเนี่ยไม่โดนได้ไงเกม โอ้ what the fuck มาดิ ผมต่อยแรงมากนะผมเป็นตัวละครที่ต่อยแรงมากครับเพื่อน สวย โอ้โหไม่โดนไม่ถึงอันแน่อันแน่อันแน่มาอันแน่อันแน่วับไปวับมานี่อุ้ยโอ้โหกูโดนได้ไงวะไอ้เหี้ยดาบแม่งยาวกว่าตามทฤษฎีแล้วอุ้ย เราวันนี้เขาฮิวอีกแล้วเพื่อนๆเห็นปะเขาฮิวไอ้เหี้ย อุ้ย เพียเกิน ผมเพิ่งลุกมานะเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอเค กูแพ้ละไอ้เหี้ยกูดูทรงน่าจะแพ้นะครับน้องๆพุ่งมาแล้วเนี่ยมันไม่โดน เหลือจะเชื่อโอ้แม่งฮิวแม่งเล่นฮิวเกมโอ้แม่งก็กองฮิวตาดแม่งมี skill heal ไงไอ้เหี้ยแล้วกูจะเล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> แม่งพูดลิกะ <laughs> แม่งมาแล้วเปิดตีลิกะเพื่อนๆโอ้โหแย่เลยนี้ชิบหายแล้วครับ <laughs> กูวิ่งหนี <laughs> กูวิ่งหนีกูไม่สู้กูไม่สู้ <laughs> เอาแล้วยังไงช็อตนี่กูวิ่งลูกเดียวเขียวลูกพ่ออุ้ยพุ่งมาพุ่งมาไม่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 โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยโอ้โหเต็มเต็มครับพี่น้องฮะเต็มเต็มฮะเต็มคาราเบลฮะหลบก่อนฮะหลบก่อน <laughs> มันขยันพิมพ์จังวะไอเนี่ย <laughs> โอ้โอ้โห อ้าวอันติบทน้องอุ้ยไม่หมดโอ้ยโดนเป่าหัวไอ้โดนเป่าหูนะครับน้องๆกูบล็อกเลยกูบล็อกรอเลย เต็มเต็มฮะน่าจะแพ้รอบนี้ฮะ ป่ามีเขาแล้วโอ้จุ๊บ กูแพ้แน่นอน แพ้0 คะแนนแม่งโกงแอดมินครับปรับยูตะให้ผมนะครับยูตะแม่งโคตรโกงนะครับ <laughs> บอกเลย ยูตะแม่งมันมี skill heal อ่ะใครจะไปสู้ได้อ่ะเพื่อนๆนี่คิดสภาพถ้าเกิดว่าเราสู้ใช่ไหมแล้วผมวิ่งลูกเดียวแล้วผมแบบกดฮิวยูตะรัวๆนี่มันก็โกงอ่ะนะฮะโอเคเราเจอคนใหม่แล้วเมื่อกี้ไม่นับเมื่อกี้ไม่นับโทษทีโทษที <laughs> มาแล้วหวังว่าเขาจะไม่ใช้ยูตะนะเพื่อนๆนะเพราะผมนี่เป็นอะไรที่แบบจับทางยูตะไม่ได้จริงๆนะครับไม่น่าใช้โกโจด้วยนะใช้อะไรอ่ะ สวัสดีเพื่อน นายใช้อะไรเพื่อนอันน่า
อันแน่ กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
ใช้แบบเดียวกันอันนี้จะพุ่งมาตีนี่ไงนี่ไง ดูเวลาผมตบไก่นะครับเพื่อนๆครับ นี่ โอ้โหเดี๋ยว อันแน่โอ้โหมันปลาโดนว่ะปลาแม่นซะด้วยปลาแม่นซะด้วยปลาแม่นเหมือนกันน้องชาย พุ่ง สวยครับโอ้โหโดน โอเคคนนี้น่าจะเพิ่งเล่นนะฮะนี่ก็หวานนี่ครับผมก็ทำการเก็บคะแนนรัวๆ อุ้ยเอาว่ะแดดหลบก่อนแดดหลบก่อนนั่นแน่ปามี่เหรอปามี่เหรอวัยรุ่น ปามี่เหรอวัยรุ่น พุ่งไปตีสวยครับ combo ต่อตีสวยครับปามีต่อตี ไม่ต้องลุก <laughs> ไม่ต้องลุกดักไปแล้วมาครับผม turn แรกผมชนะไปนะฮะเรียกได้ว่าเรื่องของเราเนี่ยยังเต็มๆอยู่นะครับผม แน่พุ่งมาทำไมน้อง พุ่งมาทำไมวัยรุ่น ชุบชุบชุบ ปามีดอปามีเดอปามีดออุ้ย ปามีด้วยปาด้วยไงโอ้โหปาไม่โดนไงประเด็นคือต่อยโดนไงที่พุ่งมาต่อยไงไอ้น้อง แล้วก็พุ่งไปโอ้โหแม่งลุกก่อนเหลือเชื่อ มันมึนแล้วนะ <laughs> มันลอง skill เหรอมึนอะไรฮะนะเพื่อนไม่หยุดให้หรอกนะถ้านายเข้ามานี้คือนายพร้อมสู้นะครับผม อุ้ยเขาเอาว่ะถ้าเขาเอาไงผมแดนหลบกันได้นี่จะ combo หวังกันน้องนี่ combo ของจริงนี่ นี่นะก็คือผมมองว่านะไอ้ท่าทางของยูจิหรือว่าพระเอกเนี่ยมันค่อนข้างโกงเพราะว่ามันต่อยแรงนะครับต่อยแรงมากนะครับผม พุ่งใส่ไปหนึ่งทีปามีหนึ่งทีเอาโอ้เกมครับ มาครับผมเจอใครฮะรอบนี้ฮะโอ้โหเจอโกโจ มึงคอสเพย์มาแบบเต็ม100%นะครับผมเดี๋ยวต้องเจอแล้วเพื่อนครับบอกเลยว่านานๆไหนที่ผมเปิดหน้า cast เกมแล้วนี่เพิ่งตื่นเลยไม่ได้ล้างหน้าเลยเนี่ย ลุยครับโกโจก็น่าจะต้องใช้ท่าโกโจป่ะ นะครับผมคิดว่านะลุยลุยฮันเน่ฮันเน่โกโจแม่งใช้ท่าโกโจชัวร์ทรงนี้อันนี้เฮ้ยวูแม่งใช้โจโกะไอ้เหี้ยเล่นยากเลยอันนี้ผมไม่ได้เจอบ่อยไงกดโจโกะอ่ะ เคโดนฮะ จุ๊บอุ้ย เชี่ย โอ้ยเล่นเป็นไงกูโดนตบแล้ว <laughs> โอ้ยบล็อกทันครับบล็อกทันบล็อกไม่ทัน อุ้ยผมควรโดนแล้วน่ะ อุ้ย เฮียไม่โกงจังวะ เฮ้ย วัยรุ่น วัยรุ่นนี่ไงโดนไปดิวัยรุ่น โอ้โหแม่งแดนหลบทันแม่งรู้ combo แม่งรู้ combo แม่งรู้ combo นี่ไง นี่ครับเพื่อนผมครับชวิงชุบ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  แม่งแข็งแกร่งด้วยว่ะไอ้นี่มันแข็งแกร่งนี่มันแข็งแกร่งชุบโอเคโอเคแม่งล็อกปะเนี่ยเอ้ยไม่ใส่ล็อกปะเนี่ยเกม <laughs> แม่งก็โกงเกินล็อกอ่ะ แน่ บล็อกเหรอบล็อกไม่ได้ไอ้น้องบล็อกก็ไม่ทันแล้ว เต็มเต็มฮะ โหไม่ได้ แล้วกูค้างทำไมอ่ะกูยืนค้างทำไมเอา โอ้ fuck เนี่ยมันล็อกปะวะเฮียแม่งโดนกูทุกเม็ดเลยอ่ะ เนี่ยโอ้โหผมต้องคอยบล็อกตลอดเลย โอ้ย โอ้กูตายฆ่ามันไม่ได้เลยเกมกูยังได้เปิดติเลยเนี่ย บล็อกโอ้โหบล็อกไม่ทันเนี่ย นี่ไง โกโจเหรอโกโจเหรอเนี่ยมันหลบได้เฉย อะไรเราโกโจมันจะทำไมมันเป็นตาใบเหรอ พุ่งต่อไงโอ้ยไม่โดนนะ โดนยากโดนยาก โอ้ย มาต้องโดนละสวยตายฮะตาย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 ชึบเรียบร้อยโอ้โหตัวแตกดีครับน้องต้องระวังถ้ายิง missile เขาให้ดีนะ นี่บล็อกก่อนเลยบล็อกก่อนเลย นี่ไง นี่ไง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  โอ้โหผมไม่ได้ combo ต่อให้ปกว่ะอุ้ยเนี่ยถ้า missile เนี่ยโคตรน่ารำคาญอ่ะไอ้เหี้ยมันขัด combo เวเลย เดี๋ยวไม่โดนเฉยผมเริ่มเครียดแล้วเพื่อนผมจริงจังแล้วนะ
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าว
แล้วไงเพื่อน ไม่โดนนะไม่โดนฮะ ปาไม่ไปก่อนโดนด้วยโอเค เน่เน่เน่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหใช้โกโจจริงว่ะเพื่อนๆแล้ว combo เลย ยาวเลยเนาะยาวเลยเนาะ โอเคผมดูจากโหมเฮงละผมน่าจะชนะหรือเปล่า โอเคสวยครับโดน สวยครับสวยมากสวยมาก แน่แน่อะไรเราวัยรุ่น อะไรเราวัยรุ่นล่วงไปก่อนโอ้ย ตึงมือตึงมือพี่ในของจริงทำเป็นเล่น พี่ของจริงนะ พี่ของจริงนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงหลบก่อนปามีดไปก่อนสวยฮะพุ่งไปแล้วโอ้โหไม่โดน แน่อุ้ย skill นี้ stun นะจุ๊บโอ้โห combo ต่อเลยไง เขาแม่งเป็นว่ะ เขาแม่งเล่นเป็นว่ะนะฮะ นี่ไงผมต่อยผมเน้นต่อยนะครับเราต่อยแรงมากตัวเราต่อยแรงมาก เพราะเรากล้ามใหญ่เรามันใจเกเร โอ้โหโดน เสียเลยอย่างนี้ อุ้ย แย่แล้ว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  แย่แล้วแย่แล้วอุ้ยเชี่ย ผมไวฮะ สวยสวย โอ้ยไม่ตายโอ้ยเก็บ กูเกือบแล้วกูนี่ไง <laughs> เกือบแล้วกูอีก turn เดียวครับเพื่อนๆ ulti เราก็จะมาแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะได้ใช้ทันหรือเปล่า อุ้ยตายก่อน2-2ฮะเพื่อนๆ turn ตัดสินเลือดเต็มคู่โอเคผมรอเขาปล่อย skill วงมาผมกลัวเขาปล่อยอัดหน้าผมตอนผมพุ่ง โอ้โหมันเบื้อนนิดเดียวอะ เฮียแม่งเปิดติ กูกลางอาณาเขตบ้าง เออ <laughs> โอ้มาแล้วครับผมสุกุนะครับ เรียกสุกุนะมาแล้วครับเพื่อนนะช็อตนี้ เขาจะกางอาณาเขตใส่ผมนะเนี่ย เขาจะกางอาณาเขตใส่ผม ไอ้เหี้ยแม่งช้ารอเลยโอ้โหมึงก็เกินกางอาณาเขตไม่กางก่อน <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ลกตายบ้านจะไม่ผิดอ่ะ ลกตายปะเนี่ยฮัลโหลเดี๋ยว แล้วเพลงโคตรมัน ยังไง ไม่ตายหรอกผมว่าผมไม่น่าตายหรอก ผมระดับสุกุนะนะ <laughs> กูตายแน่นอนมาทรงนี้ งัดคอ โอ้โหกูมันลกตายเลยอะเพื่อนๆนะ <laughs> มันลกตายเลยอะไอ้เหี้ยเกือบชนะอยู่แล้วเมื่อกี้ผม เกือบจะกางอาณาเขตใส่เขาแล้วนะครับแต่เขากางก่อนเฮ้ยเรียบร้อยเลยโอเคเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เป็นการเล่นแบบว่า สนุกสนุกฮาๆขำๆไปนะครับผมเอามันนะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจกันได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ